สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ สิบเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆดังๆค่ะมื้อนี้แอดภาพพาพี่น้องบรรเทาสุขุสกนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางต่องวดนะคะ จากปู่ป่าช้านะคะ ตัวเลขของปู่ป่าช้า ปูแล้วไหมา สี่เจ็ดสาม นะคะ เขามาเป็นตัวตัดเลน สี่สาม นะคะพ่อแม่พี่น้องคะซึ่งตัวเลขของปูเนี่ย เขามาสี่งวดติดต่อกันแล้วนะคะ งวดนี้ เขามาสู่งวดที่ห้านะคะงวดมือวันที่หนึ่งที่สิฮอดถึงนี้นะคะ ถ้าเขางวดนี้เป็นงวดที่ห้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับแนวทางของปู่ป่าช้านะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้ก็ได้มาแล้วเนาะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะแนวทางของปู่ป่าช้านะคะ แต่ว่าก่อนที่สิเขามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นะคะพี่น้องคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้ เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิป ทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ อยากให้ทางรายการไปติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใด อยากให้ไปติดตามแนวทางของเซียนท่านใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดใต้คลิปวิดีโอนี้แน่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อทุกคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องนะคะแอดได้อ่านเบิดทุกคอมเมนต์นะคะเอาไปนี้เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะคะพี่น้องคะแอดกสิพาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากปู่ป่าช้านะคะ มาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ค่ะกราบนมัสการค่ะ
ขอเจริญพรเด้อญาติโยมทุกผู้ทุกคนนะญาติโยมที่ ฟังรายการของเบิ่งแล้วรวยในขณะนี้ มื้อนี้กำลังหวยออกต่องวดเลยเด้อโยมเอ้ย
ค่ะ
หลวงปู่ให้ที่แรกก็ให้อีหลานน้องแป้มมาให้สี่เจ็ดสาม
ค่ะ
ผู้ลางคนก็จะว่าเล่นเจ็ดสามแล้วก็ย้อนไปสามสี่สี่สามก็ถือเนาะผู้ลางคนฉลาดแต่ว่าพักหลังๆนี่เอ่อมันก็บ่มันให้ไว้เจ็ดหนึ่งแล้วก็มันก็เลยบ่ออกเนาะข้างล่างอ่ะ
จ้า
กบัดนี้มาเริ่มต้นไม่ได้โยมเด้อบัดนี้มางวดวันที่หนึ่งมีนาฝันเรียบร้อยแล้วฝันคือฝันกลางเว้น
ค่ะ
ฝันเมื่อปิดโทรศัพท์ตอนบ่ายบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงสามโมงนะมือว่านมือเลขออกนะ
ค่ะ
ก่อนเลิกออกอ่าแล้วก็ ขอให้โยมเบิ่งละรวยอย่าอย่าเพิ่งลบเด้อให้จนจบอ่าจนจบวันที่ผู้หลักใกล้ๆวันที่หนึ่งค่อยลบเด้อให้ทางญาติพี่น้องหรือว่า เอฟ ซี เพิ่นได้ฟังนำเด้อ
ค่ะ
อ่าบ่ต้องลบง่ายดอกไอ้ม่วนนี้คือว่าต่องวด เลขออกปั๊บก็ต่องวดทันทีก็ฝันว่าจังซี่เด้อฝันบ่ายโมงครึ่งฮอดบ่ายสองโมงเกือบกับสามโมงของวันที่สิบหก สิบหกกุมภาพันธ์ฝันว่าอีหลานน้องแฟมมาบอก อีหลาน้องแฟมมาบอกว่าหลวงปู่หลวงปู่ไอ้บอกทีเดียวหนูบอกทีเดียวเด้อบัดนี้ตอนนี้ต่อไปบนรางหนูสิบ่บอกเป็นบนเป็นรางหนูสิบอกทีเดียวแล้วเลยเดี๋ยวหลวงปู่พะนะ
ค่ะ
หนูก็รอฟังอยู่เอาไปใส่มาไปใส่กันได้ตัวดีมาฝากหลวงปู่กันแล้วกันเอาบอกมาเลยล่ะมื้อนี้เลขออกพอดีซื้อท่านบ่นอบ่แม่นงวดวันที่หนึ่งมีนาพุ่นหลวงปู่พะนะ
ค่ะ
งวดวันที่หนึ่งมีนาพุ่นเอาคันวันที่หนึ่งมีนาเอาว่ามาเอาสามโตเลยหลวงปู่และจักเพิ่นสิตัดเล่นสองหกแปดสองแปดหกไปเลยสามตัวหนูบ่ผู้ใดเลยแล้วก็ศูนย์แปดแปดศูนย์นะหลวงปู่เท่านี้ล่ะบนล่างก็สลาดซื้อกับซื้อเอารถเด้อพะนะ
ค่ะ ค่ะ
หนูบ่ได้เอาน้ำผู้ใดเด็ดขาดและหนูบ่ได้เอาน้ำอาจารย์อาจารย์นี่หนูตั้งใจนี่ก็คือเอ่อบ่ายโมงกว่าถึงบ่ายสองโมงกว่าบ่ถึงสามโมงหรือขอมือหวยออกเด้ฝันกลางเว้นดิเนี่ย
จ้า
ฝันไหวล่ะน้องแฟมมาบอกว่าให้บอกโยมงวดวันที่หนึ่งมีนาก็คือตัวเลขก็คือเบอร์สองแปดหกสองหกแปดนะเลขสิออกมันแล้วมันเอิ้นเบอร์เด้ผีนะเอิ้นเบอร์บ่บ่เอิ้นเลขเด้
อืม จ้า
เบอร์สิออกตัวนี้เด้อพะนะสองหกแปดสองแปดหกและบ่นำผู้ใดเด็ดขาดแล้วก็ศูนย์แปดแปดศูนย์เด้อพะนะ
ค่ะ
เธอว่าจังสี่
จ้า
ฉะนั้นงวดวันที่หนึ่งมีนาเด้อญาติโยมนะญาติโยมผู้ใดสิเอ่อรับฟังเรือผู้ใดสิเอาจังสี่ขออนุญาตจังน้อยว่าผู้ใดถือน้ำหลวงปู่นี่นะเบอร์เก้าหลวงปู่ถิ่มไปเลยเด้อเบอร์ที่น้องแพร่มให้สุดก่อนมันบอกเอาถิ่มไปที่อย่างศูนย์เก้าสองอย่างสามห้าแปดอย่างบอกบอกถิ่มไปรถเอาเบอร์ไม่เลยไปซื้อตลาดเลยนะเบอร์นั้นโยนเข้ากองไฟเรียบร้อยแล้วขอโอกาสเด้อญาติโยมจะโทษมาด่าหลวงปู่หลวงปู่นี่เป็นพระเพราะว่าหลวงปู่ก็น้อยใจเลยปู่เลยโยนเข้ากองไฟเลยทั้งเครื่องทั้งเบอร์เลยว่าสันเถาะ
ค่ะ อืม
อ่าเครื่องนั่นนะเครื่องที่โยมไล่มาดีๆนะอ่าผู้ใดที่ใจดีผู้ใดที่ใจที่ใจอ่าบ่บ่กวงก็จะว่าหลวงปู่หลวงปู่ก็ได้ได้นำจากน้องแพร่มมาเนาะ
ค่ะ ปู่โทษกันบ่
อาจารย์ไม่แสดงวันที่วันที่หนึ่งมีนาเด้อโยมทั้งต่างประเทศในประเทศอ่ะหนึ่งมีนาสองหกแปดสองแปดหกน้องแพร่มบอกบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงกลัวเกือบบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้มือเลขออกนะ
ค่ะ
แล้วก็แล้วศูนย์แปดแปดศูนย์เออผู้ใดที่ติดต่อข้างเรื่องไอ้เอ่อถมดินเลี้ยงเอาเหรียญจากหลวงปู่น่ะคือว่าถมดินหนึ่งรถหนึ่งรถหกร้อยบาทได้เหรียญหลวงปู่สวงยิ้มรับทรัพย์แล้วก็เอ่อเหรียญหลวงปู่สวงยิ้มรับทรัพย์แล้วก็เทวดาเดินดินรุ่นหนึ่งเลยแหละนะรุ่นหนึ่งเลยพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะฉะนั้นก็ติดต่อว่าเบอร์นี้ได้โยมว่าฟังเอาปากกาเขียนรถสำหรับคนที่ยังขาข้างกันเพราะว่าหลวงปู่ เอ่อปิดโทรศัพท์ดีบ่แม่นเด้ เป็นทั้งไลน์เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไม่เด้อศูนย์แปดหนึ่ง สองหกแปดห้าศูนย์สามห้า เอาอีกทีหนึ่งนะโยมเด้อ ศูนย์แปดหนึ่งสองหกแปดห้าศูนย์สามห้าผู้ใดอยากได้เหรียญหลวงปู่สวงแล้วก็ ตลอดถึงน้ำมันเลี้ยงผาก็คือเก่าล่ะนะก็ให้โทรมาได้แต่สำหรับผู้ใดที่โทรมาว่าโอ้ยหลวงปู่บ่แม่นให้เศร้าบอกซะ ก็บ่ต้องโทรมาเด้อญาติโยมขอร้องแน่ หลวงปู่บวชมาตั้งพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก สามเจ็ดสามแปดเอาไล่มาจากปีแล้วหลวงปู่ก็น้อยใจ
ค่ะ
หลวงปู่ได้จากผีน้องแพมหลวงปู่บ่คำนวณบ่เป็นหลวงปู่เฒ่าแล้วนะ จากได้จากหลวงเอ่อ จากผีน้องแพมหลวงปู่นี่เป็นนับถือของหลวงปู่สวงเด้อหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินเป็นครูบาอาจารย์เป็น บวชน้ำเพลินเดินธุดงค์น้ำเพลิน นะฉะนั้นกะญาติโยมกะเอ่อเบาๆแน่ที่โทรมาดาก็ได้ฉะนั้นเบอร์ไม่เด้อเบอร์ไม่โยมที่ติดต่อที่ที่ทำบุญน้ำหลวงปู่หรือว่าอยากทำบุญข้างๆข้าอยู่ ก็ศูนย์แปดหนึ่งสองหกแปดห้าศูนย์สามห้าเด้อ ก่อนสิจบนี่กะขอให้ญาติโยมที่ติดต่อกันข้างๆเรื่องผมดินเลียงเหรียญหลวงปู่สวงกะโทรมาได้ ขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกผู้ทุกคน ขออยู่ดีมีแห้งเฮ็ดหยังบ่พอได้ก็ขอให้ได้เฮ็ดหยังบ่พอรวยก็ขอให้รวย ขอให้อยู่มั่นขวัญยืนเบิ่งแล้วรวยต้องเบิ่งแล้วรวยตัวเนาะ จำได้ดีแล้วเนาะที่บอกย้ำเด้อที่หลวงปู่บอกไปเขียนเขียนขึ้นหน้าจอแน่โยม
ค่ะ ค่ะ
แอดก็ได้เพราะว่าบางที่หลวงปู่ก็บอกไปเพิ่นบ่ได้ฟังเขียนชัดๆโหลดวันที่หนึ่งมีนานะและเบอร์โทรศัพท์พร้อม
ค่ะ ค่ะ
ขอเจริญพ
ขอบคุณค่ะหลวงปู่กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
ร
สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากปู่ป่าช้านะคะ พี่น้องตัวเลขของปู่ตัวเลขของน้องแฟมนะคะ มีอ่าสองหกแปด สองแปดหก ศูนย์แปดแล้วก็แปดศูนย์นะคะ พี่น้องคะส่วนข้างล่างนี่สองตัวนี้แอดตัดออกมาให้พ่อแม่พี่น้องจากเลขสามตัวนี่นะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมานี่ปูแล้วให้ต่องวด สี่เจ็ดสามนะคะ พี่น้องคะสี่เจ็ดสามนะคะเขามาเป็นตัวตัดเลน สี่สามเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ ตัวเลขของปูกับเขามาแล้วสี่งวดนะคะงวดนี้เป็นงวดที่ห้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับแนวทางตัวเลขของปู่ป่าช้านะคะพ่อแม่พี่น้องเอาจังไรก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะพี่น้องคะ แคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคหมานหมานลำลำรวยๆเฮงเฮงปังปังค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากปู่ป่าช้านะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าว่าอยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆดังๆจากทางรายการเนาะค่ะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางตัวเลขจากปู่ป่าช้าตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลก็มีเพียงซ้ำนี้นะคะพี่น้องคะเอาไว้พอกันไหมก็ไปในคลิปหน้านะคะได้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ